น้องยังบ่ลืม เปิดหูฟังเปิดหูข้างหนึ่งจะได้ยินเสียงตัวเองชัด น้องยังบ่จำ
บ่ได้ตั้งใจ
โอเคเข้ามาอีกหน่อย
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบนี้
เอาลืมกดอัด เวลาร้องเพลงเราไม่ต้องยืนเรียบร้อยก็ได้เดี๋ยว action เขาเรียกเดี๋ยวอารมณ์เพลงมันไม่เกิดมันเกร็งเกินไป เราเคยร้องในห้องน้ำยังไงเราก็ยืนอย่างนั้น นึกถึงเวลาที่เราฝึกเล่นๆ
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบนี้ ขอโทษอีหลี ที่น้องนั้นมีคนใหม่ บ่ได้คิดเลย ว่าน้องต้องเลิกกับอ้ายน้องก็แค่เหงาใจ ตอนที่อ้ายบ่อยู่
เหมือนเพี้ยนท่อนสองเหมือนเพี้ยน มันร้องว่าอย่างนี้เหรอให้เรื่องมันจบแบบนี้ มันร้องว่าอย่างนี้ป่ะ เอ๊ะมันก็ลงปอปากเนี่ยเอ๊ะลงบอใบไม้จบแบบนี้ ทำไมเค้กลงมอมาปะ เรื่องมันจบแบบนี้ ไม่ได้เฮ้ยร้องเพลงไทย ยิ่งร้องกับครูด้วยมึงเนี่ย ร้องธรรมดาไม่ได้ต้องร้องให้ชัด
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบนี้ ขอโทษอีหลี
ไปไกลมาอีกแล้ว มันไม่เข้าทำไม มือไม่ต้องกุมมือไม่ต้องกุมปล่อยธรรมดาเลยปล่อยเหมือนเราร้องอยู่ในห้องน้ำอ่ะ นึกซะว่าเราร้องคนเดียวในห้องน้ำ เพียงแค่มีกล้องกับมีครูมาอัดเสียงอยู่แค่นั้นเอง
นี่มีกล้องหลายกล้องมาก
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบนี้ ขอโทษอีหลี ที่น้องนั้นมีคนใหม่
ลองดู ใส่ auto-tune ไหม คีย์อะไรวะเนี่ย คีย์ B flat ไปเค้กไปยืนฝั่ง ใส่มองเห็นโปรดิวเซอร์มองเห็นไหมลูก
เห็นแต่ควายค่ะ
ควาย
ไฟก็ต้อง
มีควายเป็น background ดีเลย
ฮะ
เออจะได้เห็นหน้านักร้องด้วย
อุ้ยอุ้ยกล้องมันโฟกัสที่ควายอะดูดิ แปลว่ามันไม่เห็นนักร้องเด่นนี่
มีมุมตรงไหนที่มันไม่สวยบ้างไหมจะได้แก้ แก้วกาแฟ
ไม้บังหน้าค่ะ หน้าเป็นไม้ นักร้องหน้ากากไม้
เอามาใกล้ๆประมาณนี้ก่อน บ่ได้ตั้งใจ
แม่เป็นคนเกาหลีในเราเลยเนี่ย บ่ได้ตั้งใจ
ให้เรื่องมันจบแบบนี้
เกาหลีออกฝรั่งเศสด้วย
ไม่โต๊ะครูลกเลย เห็นไหมเห็นโต๊ะครูลกไหม
เห็นค่ะ เยอะด้วย
ครูเป็นคนที่สกปรกมาก
เนี่ย
หนูไม่ได้พูดนะ
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบนี้ ขอโทษอีหลี ที่น้องนั้นมีคนใหม่ บ่ได้คืนเลย ว่าน้องต้องเลิกกับอายน้องก็แค่เหงา ใจ ตอนที่อายบ่อยู่
เพี้ยนปะ เหงาใจ
เจ็บแล้ว
ท่อนสองอ่ะบ่ได้คิดเลย
บ่ได้ขึ้นเลย ว่าน้องต้องเลิกกับอายน้องก็แค่เหงาใจ ตอนที่อายบ่อยู่ บ่ได้อยากให้เรื่องของเราตก
หนูอยากตัดต่อเป็นบ้างค่ะ พ่อบอกให้ทำช่อง YouTube แม่ก็บอกว่าลองทำดูก็ได้เพราะว่าก็หนูก็มีคนติดตาม
ก็ทำได้ ครูสอนให้
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบ
ไม่แม่มันจมมันไม่จมเลยแม่มันจมไง จมไปว่าบ่นนะเว้ย
จมอยู่ไหน
ไม่ได้ตั้งใจให้แม่มึงจมแม่มึง
มาดิ
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบนี้ ขอโทษอีหลีที่น้องนั้นมีคนใหม่ บ่ได้คืนเลยว่าน้องต้องเลิกกับอายน้องก็แค่เหงา ใจ ตอนที่อาย
เหงาใจเปลี่ยน
เหงาใจ
นี่ ไม่เอาไม่เอาทำไมอย่าไปเกรงร้องให้เป็นธรรมชาติไป
เป็นให้เอาเรือให้น้ำทุกเทือยามเว้าหา ได้ยินสื่ออายยามใด น้องก็อยากพ่อ น้องก็อยากพ่อ นะหรือเปล่าวะ น้องก็อยากพี่เพลงน้องก็อยากพ่อนะหรือว่าน้องก็อยากพ่อ นะจำไม่ได้ละน่าจะพ่อนะ
เป็นอันแรก
เออ
อันแรกของ
เค้กเอ้ยท่อนหนึ่งยังไม่ผ่านเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้สักท่อนเลย ดับ
เฮ้ย
น้องยืมบ่หลัง
ไอ้ที่ว่าเป็นแท่งๆ สี อยู่นี่ บ่ได้อยากให้เรื่องของเฮาต้องจบอยู่แค่ตรงนี้แต่น้องก็ยังคือหอแต่อายทุกวินาทีขอโทษได้บอกขอโทษทุกอย่างที่น้องเห็นลงไป เข้าใจ
ทีนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้จุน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 เนี่ย เอาปากเข้าใกล้ๆเลยเอาปากไปติดไอ้นี่เลย แต่พอน้องเฮ็ดลงไปค่อยๆถอยออกมา ได้ปะ
น้องเห็นลง
ลองทดสอบดูก่อนเลย เอาปากไปติดเลย
บ่ได้อยากให้เรื่องของเฮาต้องจบอยู่แค่ตรงนี้แต่น้องก็ยังคือทอดแต่อายทุกวินาทีขอโทษได้บอกขอโทษทุกอย่างที่น้องเห็นลงไป
ทำไมนะ ไอ้ยังจึ๊ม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 อะไรนะครับไปติดใหม่ไหม แต่พอน้องเฮ็ดลงไปเสียงมันจะพีคเกินแล้วเราก็ถอยออกมา ต้องปรับใหม่ งั้นใส่ระยะปกติเดี๋ยวกูจะปรับตรงนี้เอานะ
บ่ได้อยากให้เรื่องของเฮาต้องจบอยู่แค่ตรงนี้ แต่น้องก็ยังคิดฮอดแต่อ้ายทุกวินาทีขอโทษได้บ่ขอโทษทุกอย่างที่น้องเฮ็ดลงไป เข้าใจอ้ายอยู่ว่า
เบาไม่เยอะเกิน
บ่ได้อยากให้เรื่องของเฮาต้องจบอยู่แค่ตรงนี้ แต่น้องก็ยังคิดฮอดแต่อ้ายทุกวินาทีขอโทษได้บ่ขอโทษทุกอย่างที่น้องเฮ็ดลงไป เข้าใจอ้ายอยู่ว่าน้องนั้นเฮ็ดพลาดไปแล้วหากของเฮามันจบสิกลับมาคบกันจังใด แม้ว่ามันเป็นไปบ่ได้ก็อยากให้อ้ายจำไว้เด้อว่า
งั้นก็เอางงงงงตรงยุ่งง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 งเออ ตรงงอมแงมงอมแงม
บ่ได้อยากให้เรื่องของเฮาต้องจบอยู่แค่ตรงนี้ แต่น้องก็ยังคิดฮอดแต่อ้ายทุกวินาทีขอโทษได้บ่ขอโทษทุกอย่างที่น้องเฮ็ดลงไป น้องยังบ่ลืม อ้ายเลยจักเทื่อเป็นให้เอาเหลือให้นำทุกเทื่อยามเว้าหา